ค่ะ ที่นี่นะคะก็คือเอ่อฟาร์มไส้เดือนนะคะฟาร์มไส้เดือนอ้อมเดือนฟาร์มเกษตรอินทรีย์นะคะ ที่ไปที่มาของเอ่อการที่อ้อมได้กลับมาทำที่นี่ก็คือ จากแต่ก่อนนะคะ อ้อมเป็นพนักงานบริษัทนะคะ แห่งหนึ่งนะคะเนาะก็ใช้ชีวิตอยู่ในตัวเมืองมาก็หลายสิบปีนะเจ้ามันรู้สึกว่ามันเกิดการอิ่มตัว แล้วก็มันบ่ได้ตอบโจทย์ในการที่เราจะดำเนินชีวิตของเรานะเจ้าเลยอ่าอ้อมได้มีโอกาสได้ไปศึกษาที่สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนนะคะ มหาลัยชีวิต ซึ่งณตอนนั้นนะคะเปิ้นให้ทำโปรเจกต์จบ คือทำโครงการอะหยังก็ได้นะคะที่ทำให้เราอะเกิดรายได้ แล้วก็สามารถนำรายได้นั้นน่ะมาส่งตัวเก่าเรียนเรียนตวยนะเจ้า ก็เลยอ่าได้ไปศึกษาเรียนรู้ของรุ่นพี่นะเจ้าในการเลี้ยงไส้เดือนนะคะเนาะเจ้าอ้อมก็เลยใจในการเลี้ยงไส้เดือนนั้นนะมาเป็นโปรเจกต์จบ แล้วก็ในการพัฒนาชีวิตตัวเก่านะเจ้าจนกลายมาเป็นอ่าฟาร์มฟาร์มฟาร์มไส้เดือนตัวนี้นะเจ้า พอตอนนั้นทำงานไปตวยเรียนไปตวยแล้วก็อ่าเลี้ยงไส้เดือนไปตวยก็พอจะมีรายได้ที่เกิดขึ้นมานะเจ้าก็เก็บออมรายได้ตัวนั้นนะมาเป็นเงินออม แล้วก็สุดท้ายมาก็ พอถึงอ่าแหมสองปีใกล้จะจบก็เลยกลับตัวเก่าพลิกผันตัวเก่ากลับมาอยู่ที่บ้านนะเจ้าเพื่อที่ว่าจะได้มาสืบสานงานในเรื่องของเกษตรของป่อตัวแล้วก็จะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวตัวนะเจ้า โดยการที่กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วอ่ะอันแรกเลยที่ทำก็คือการเลี้ยงไส้เดือน เพราะว่ามันจะต้องทำควบคู่ไปกับการทำโปรเจกต์จบนะเจ้า แล้วก็บูรณาการร่วมกับชุมชน โดยการสร้างเครือข่ายการเลี้ยงไส้เดือน แล้วก็อ้อมก็ได้คิดว่าในการเลี้ยงไส้เดือนนะคะ มันน่าจะมีอะไรอย่างที่ เราจะน่าน่าจะเกิดนวัตกรรมใหม่ๆ หรือว่าเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ อ้อมก็เลยคิดว่าในฟาร์มเฮาเนี้ยน่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มันครบวงจรได้ก็คือมีหลายๆฐานที่สามารถทำให้เฮาอ่ะอยู่รอดและก็มั่นคงได้ในพื้นที่หนึ่งไร่กว่าๆของอ้อมนี้นะคะ โดยฟาร์มของอ้อมนี้นะเจ้าก็จะมีกิจกรรมแล้วก็ฐานทั้งหมดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ฐานก็คือฐานแรกนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นนี่จะเป็นอาฐานคนเผาถ่านนะเจ้าจะเป็นการเผาถ่านแบบไบโอชานะคะ เป็นการอาใช้ถังแบบซูเปอร์ซัน ระบบ การเผาไหม้จะเป็นการโดยใช้อัน gasifier นะเจ้า มันจะแตกต่างกับจากอาเตาเล่นะคะ เพราะว่าเตาตัวนี้จะไร้กลิ่นและไร้ควัน สามารถอา เอามาใช้เผาในชุมชนได้ เพราะว่าบริบทของหละปูนเฮานะคะ เป็นการปลูกลำไย มันก็จะมีช่วงของการตอนตอนกิ่งลำไยพ่องตัดแต่งกิ่งนี่นะเจ้าเฮาก็นำกิ่งตัวนั้นนะเอามาเผาถ่านใช้นะคะ เพื่อเป็นการลดการลดลดควันลดการเผาไหม้ได้ตัวเจ้า